อันนี้คือมาบ้านเขาตอนกลางคืนนะครับ กินข้าวยัง ยังไม่กินข้าว กินข้าวยัง
ยัง
หิวข้าวปะในครัวมีอะไรกิน
มัน
มีน้ำปลา
มีน้ำปลา
น้ำปลา
แล้วก็น้ำตาล
น้ำมันที่ทอดมาจากปลา
น้ำมันทอดปลานะฮะ
นี่
ไม่โดนกับว่าข้าว
ฮะ
น้ำมันน้ำมันปลา
นี่คือกับข้าวลูกเหรอ
ใช่กินกับน้ำปลา
กินกับน้ำปลา
น้ำมันอันเนี้ยน้ำมัน
อันนี้คือกินกับข้าวเหรอลูก
น้ำมัน น้ำมันปลา
อร่อยไหมลูกไอ้อย่างนี้เนี่ย
อร่อย
อร่อยใช่ไหมโอเค อร่อยก็อร่อยวะ คือไม่มีข้าว
น้อยเกิน
ไม่พอกินเหรอลูก
ถูกได้กี่ถ้วยไม่รู้ น่าจะได้สองถ้วย
ไม่มีน้ำตาล
มารีลูกกินข้าวกับอะไรน้ำตาลด้วยเหรอ
ใช่ครับ แล้วก็ใส่น้ำปลา น้ำมัน
อ่านี่คือกับข้าวของลูกก็คือน้ำปลา น้ำตาลหน่อยหนึ่งแล้วก็น้ำมันนี่คือเอาไปใส่ในข้าวแล้วก็คลุกกับข้าว
แล้ว
ใช่
แล้วก็โอกะปิ
แล้วก็กะปิด้วย